สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับหนึ่งในปืนไฟฟ้า Airsoft ที่ถือว่าเป็นระดับตำนานของ Tokyo Marui นั่นก็คือ MCA 1 Recoil Shock หรือ Next Gen AEG ซึ่งเป็นรุ่นที่นักสะสมและนักเล่น Airsoft ทั่วโลกต่างพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เพราะความสมจริงรายละเอียดที่ใส่ใจรวมถึงประสิทธิภาพที่เหนือกว่าปืนไฟฟ้าทั่วไป เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Tokyo Marui MCA 1 Recoil มีงานประกอบที่ดูแข็งแรงแน่นหนา ตัวบอดี้ใช้วัสดุโลหะผสมและโพลิเมอร์คุณภาพสูง ทำให้มีความสมจริงทั้งน้ำหนักและสัมผัส มาพร้อมรางพิกาตินนี่ที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งไฟฉายหรือ grip หน้าด้ามปืนออกแบบมาให้จับถนัดมือเหมาะกับการใช้งานยาวนาน พานท้ายสามารถปรับยืดหดได้หลายระดับ จึงเหมาะกับผู้เล่นทุกสรีระอีกทั้งยังคงเอกลักษณ์ความเป็น MCA1 ที่ดูเรียบเท่และเป็นที่นิยมในสนาม ด้านในหรือ interior Tokyo Marui ใส่ใจรายละเอียดอย่างมาก โดยเฉพาะระบบ Recoil Shock System ซึ่งเป็นจุดเด่นของปืนรุ่นนี้ ระบบนี้จะสร้างแรงถีบกลับทุกครั้งที่ลั่นไกทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนยิงปืนจริง และนี่คือสิ่งที่แยก Next Gen ของ Tokyo Marui ออกจาก AEG รุ่นอื่นๆ เกียร์บ็อกซ์ภายในมีการออกแบบเฉพาะเพื่อรองรับแรงถีบนี้ พร้อมทั้งมีระบบ Bolt Stop Function เมื่อแมกกาซีนกระสุนหมดปืนจะหยุดยิงทันทีและจะต้องดึงคันรั้งเพื่อรีเซ็ตก่อนใช้งานต่อ เพิ่มความสมจริงแบบสุดๆ มาพูดถึงประสิทธิภาพกันบ้าง Tokyo Marui MCA 1 Next Gen ยิงได้อย่างเสถียรความเร็วลูกกระสุนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 280-300 fps ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับกฎสนามส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในเอเชียและยุโรปการกระจายของลูกกระสุนทำได้ดีมาก ความแม่นยำถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับการเล่นทั้งในระยะใกล้และกลาง hop-up ปรับได้ละเอียดทำให้ผู้เล่นสามารถปรับการยิงให้เข้ากับสภาพสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตอบสนองของไกก็ไวกดแล้วกระสุนออกทันทีไม่มีหน่วงมากเหมือน AEG รุ่นเก่าๆ ส่วนแมกกาซีนมีความจุประมาณ 82 นัดในโหมด Recoil หรือสามารถใช้แมกกาซีนแบบ mid cap ได้ตามความต้องการน้ำหนักของตัวปืน โดยรวมอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลกรัมถือว่าใกล้เคียงกับปืนจริงทำให้การถือการเล็งและการเคลื่อนที่ในสนามให้ความรู้สึกสมจริง สรุปแล้ว Tokyo Marui MCA 1 Recoil Next Gen AEG ถือว่าเป็นหนึ่งในปืนไฟฟ้าที่ตอบโจทย์คนที่อยากได้ทั้งสมจริงและประสิทธิภาพ แม้ราคาจะสูงกว่าปืน AEG ปกติแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือประสบการณ์การเล่นที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง ใครที่อยากสัมผัสแรงถีบระบบ Bolt Stop และงานประกอบคุณภาพระดับ Tokyo Marui รุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่แน่นอน และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของ Tokyo Marui MCA 1 Recoil Next Gen AEG จากช่อง BIKERINSPIRE ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับ Airsoft และอุปกรณ์เจ๋งๆ ที่เราจะนำมารีวิวกันอีกขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ